คุณผู้ชมคะยังคงต้องติดตามสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาอย่างต่อเนื่องเลยนะคะเมื่อวานนี้ล่าสุดค่ะคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวหรือว่า
ครับ อืม
IOT ค่ะซึ่งเป็นทูตทหารอาเซียนประจำกรุงเทพมหานครแปดประเทศนะคะลงพื้นที่ตรวจหาข้อเท็จจริงค่ะแล้วก็หลักฐานเพิ่มเติมนะคะของกำลังทหารกัมพูชาค่ะ
ครับ
กองทัพภาคที่สองนะคะได้นำคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวหรือว่า IOT ค่ะซึ่งเป็นทูตทหารอาเซียนประจำกรุงเทพมหานครแปดประเทศพร้อมด้วยสื่อมวลชนนะคะลงพื้นที่เยี่ยมการปฏิบัติงานของกำลังทหารกองทัพภาคที่สองทางนี้ก็เพื่อรับทราบข้อเท็จจริงและก็การละเมิดหยุดยิงของกัมพูชาจุดแรกค่ะเดินทางไปที่ช่องอานม้าเพื่อสังเกตดูความเสียหายรวมถึงดูการปฏิบัติหน้าที่ของทหารทั้งสองประเทศซึ่งระหว่างที่คณะผู้ช่วยทูตนะคะรวมทั้งคณะผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวและเจ้าหน้าที่ของไทยเนี่ยเดินทางเข้าไปสำรวจและก็สังเกตการณ์การลักลอบเข้ามาตัดลวดหนามที่กำลังทหารไทยเนี่ยวางเอาไว้ ซึ่งขณะที่ผู้สังเกตการณ์ชั่วคราวเนี่ยเข้าพื้นที่ตรวจสอบบริเวณอนุสาวรีย์ตาอมมีทหารกัมพูชาคนหนึ่งเดินเข้ามานะคะแสดงความไม่พอใจ
อืม
โดยอ้างว่าคณะของไทยเนี่ยมีการนำคณะทูตเข้าไปเลยเขตพื้นที่ของเขานะคะ
ครับ
ก่อนที่ทางทหารไทยเนี่ยจะเข้าไปเจรจากับหัวหน้าประสานงานช่องอานม้าแล้วก็อานแจะค่ะกระทั่งฝ่ายกัมพูชาต้องยอมเปิดทางให้ทหารไทยเนี่ยนำคณะผู้ช่วยทูต IOT เข้าไปสำรวจและก็สังเกตการณ์ที่อนุสาวรีย์ตาอมแต่โดยดีระหว่างที่คณะผู้ช่วยทูตแปดประเทศนะคะรวมถึงเจ้าหน้าที่ของไทยเดินทางเข้าไปสำรวจและสังเกตการณ์ที่บริเวณอนุสาวรีย์ตาอมก็ยังมีทหารกัมพูชาคนนี้นี่แหละค่ะคนเดิมเข้ามาแสดงความไม่พอใจอยู่เรื่อยๆเลยค่ะตลอดการลงพื้นที่สังเกตการณ์นะคะ
ครับ
โดยการนำคณะทูตทั้งแปดประเทศลงพื้นที่ในครั้งนี้ค่ะก็เป็นเพราะกัมพูชาเนี่ยแหละค่ะเข้ามาตัดลวดหนามซึ่งเป็นการทำลายความไว้วางใจแล้วก็ละเมิดข้อตกลงหยุดยิงปัจจุบันนะคะไทยก็ได้ควบคุมพื้นที่ไว้ได้ก่อนจะมีการตกลงหยุดยิงในวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาซึ่งในพื้นที่เองค่ะก็ได้มีการทำข้อตกลงร่วมกันนะคะให้มีทหารไทยและกัมพูชาฝ่ายละห้าคนขึ้นมาติดต่อประสานงานกันได้ จากนั้นค่ะคณะนะคะก็ได้เดินทางไป ผามออีแดงค่ะซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญสามารถมองเห็นพื้นที่ข้อพิพาทพระวิหารช่องตาเท่าสัตตาโสมนะคะเพื่อให้คณะ IOT เนี่ยได้เข้าใจถึงสถานการณ์และภาพรวมของพื้นที่คือจะอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจอย่างนี้ว่าบริเวณ ผามออีแดงเนี่ยค่ะจะเป็นพื้นที่สูง
อืม
แล้วคือสามารถคณะเนี่ยสามารถเห็นพื้นที่บริเวณทางฝั่งของกัมพูชาเองด้วยแล้วก็พื้นที่ของฝั่งไทยเองด้วยคือเห็นบริเวณโดยรอบเลยค่ะเพราะว่าพื้นที่ตรงนั้นน่ะค่อนข้างสูงเลยคือเป็นผาค่ะจะเห็นบริเวณกว้างเลยก็ได้เข้าใจถึงสถานการณ์นะคะแล้วก็
ครับ อืม อานี่ไง ๆ
ประกอบข้อพิจารณาตามหลักฐานที่กัมพูชาละเมิดข้อตกลงกันไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ
เออ ครับ